9 วัน
สวัสดีคร
เดี๋ยวัก็ไล่พวกผมไปจอดเนี่ย
บ ป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ
ตรงเข้าไปสุดเลย
มาฮอดแล้วครับผมพระประแดงอาเขตครับพี่น้องครับตอนนี้ครับกำลัง คุยกับ ผู้จัดหรือคุยกับผู้เพิ่น
ห้องน้ำ มีสองที่อะถ้าผมจำไม่ผิด
ขับรถโฆษณาเพิ่นว่าเวทีหันมาด้านนี้เนาะ หลังเวทีก็อยู่ตรงจุดนั้นพุ่นล่ะครับพี่ ตรงกับพระอาทิตย์พุ่นล่ะครับ ตรงพระอาทิตย์พุ่นล่ะครับผม ตอนนี้กำลัง ทีมงานคนขับกำลังคุยกันอยู่ว่าจะเอาจังได แต่ที่แน่ๆก็ต้องจอดก่อนล่ะพี่น้อง จอดหาหม่องอยู่หม่องเซาก่อนครับ ว่าเพิ่นสิให้อยู่จังไดเป็นจังได ว่าหม่องพุ่นก็เหมาะดีกันนี่ล่ะหม่องพุ่นเนาะ หม่องนี้ไหม ด้านข้างหม่องรถต้นจอดอยู่นี่ หม่องนี้ก็เหมาะอยู่คือกันครับพี่น้องเอา ฟังเพลงในรถบัสสี่คัน บ่อยากย้ายดูพี่น้องหมู่บ้านก็ย้ายอยู่3เทื่อพุ่น ไปจอดถนนทางออกมันเป็นหยังเฮาขับรถต้นวิมุลชัยพุ่น สิบ่ง่ายกว่าบ่
บอกว่าเขาจะไปจอดพุ่นละเพราะมันบ่เป็นงาน
ก็บ่เป็นง่ายเข้าใจหม่องนั้นก็ถนนคือกันตัวละน่ะ แม่นบ่ข้างตึกน่ะ สิง่ายกว่าเด้บ่ได้เคลื่อนย้ายเด้อยู่ข้างตึกหรือจังได
ก็จังว่ารอฟังคำสั่งเขา
ฮะ
รอฟังคำสั่งเขาแต่ปกติคันมันเป็นงานเหมือนงวดนั้นมันเป็นงานเขาเข้าบ่ได้เขาจอดนั่นแม่นบ่
แม่น
บัดนี้งวดที่ว่ามันเป็นงานอีกรอบนึงเพิ่นไล่เขาไปจอดหลังสุดพุ่นน่ะตรงเข้าไปถนนหลังสุดพุ่น
แม่น หลังสุด แต่ว่าเวทีมันตั้งอยู่นี่แม่นบ่
เวทีอยู่นี่
เวทีอยู่นี่ทุกเทื่อเลยแม่นบ่
กระทุกเทียนตัว
รอบที่แล้วที่เฮาจอดอยู่พุ่นกับเวทีอยู่นี่บ่
กับ เวทีอยู่หั่นน่ะอยู่พุ่นล่ะติดตึกพุ่นล่ะ
แม่นบ่
แม่น
เอา
แต่มื้อนี้เพิ่นสิเอาไปหลายใดซั่นล่ะ
เวทีติดตึกเฮาก็จอดบ่ได้แล้วติดตึกผมว่าพุ่นแล้ว มอง
บ่เพิ่นก็บ่ไปติดบ้านดอกอันนี้คือผมบอกว่าซื่อๆว่าติดตึกอะเพิ่นบ่อยากไปไหนไปนั่นเด้อ
เขาก็จะ เขา บ่แล้วเพิ่นก็สิผู้จัดก็สิว่าจงไว้ให้รถ พวกมาเบิ่งตัวจอดเจิด
มันก็บ่รู้ว่า มื้อนี้เพิ่นสิตั้งทางนี้หรือตั้งทางพุ่นแต่ว่าเฮามาทุกเที่ยก็ตั้งอยู่พุ่นล่ะ
ก็สิคือเก่าเนาะหม้องเก่า
นี่ก็ นี่ผมก็ว่านี่
อืม
ย่อยออกไปพุ่นอยู่เด้อเนี่ย
หาหม้องจอดตัวจอดติดโดนหลายกันน้ำมันเฮาก็ ลอยล้อเด้ ไปนอนตึกพุ่นเป็นหยังล่ะเฮา นอนตึกเสียงเสียดฟ้าสูงแห่งตึกพี่น้องครับเนาะ อย่างน้อยเฮาสิไปนอนอยู่ไสล่ะคันบ่ไปจอดที่แถวต้น ติดเครื่องแต่ตี 3พี่น้องตอนนี้6 โมงเช้าติดเครื่องแล่นมานี่3 ชั่วโมงแล้ว มันจอดบ่ได้ที่มันก็ดับเครื่องบ่ได้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ไปจั่งใดก่อน เอาจั่งใดก่อน ไปไสก่อน หือ เด็กน้อยนอนไสได้นี่พ่อรัฐ มีเทื่อเด็กน้อยก็นอนจั่งซั้น ดับเลยบ่ น้ำมันก็สิเบิด <laughs> ยาย คุณยายไหม ยายไหม คุยบ่าวอยู่หั่นน่ะมันไปดับเครื่องก่อนเป็นหยังล่ะ
มันโดนน้ำพอดีเลยค่ะเพื่อนอยู่ค่ะ
เอาคุณยายจับกล้องให้นะ
คุณยายจับกล้องได้ค่ะ
เอาบรรยายไปนำเด้อให้ FC ฟังเด้อ
อ่า
เดี๋ยวผู้บ่าวรูปหล่อแล้วคุยบ่แล้ว
สวัสดีค่ะ FC พอดีตอนนี้น่ะ ป๋าโก้จอดรถมันตรงกับน้ำพอดีต้องได้เคลื่อนรถ อีกนิดนึงค่ะ เคลื่อนขึ้นมาอีกนิดนึง
เป็นว่าวันขึ้นมือเท่านี้ก็ได้ไปก่อนครับ
บรรยากาศก็ดีมากฟ้าใสฟ้าโปร่งเลยพี่น้องเอ้ย ฟ้าโปร่งแจ่มใส ตอนนี้ กำลังจะนี้ เพื่อนมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ดีแล้วพอดีแล้วได้ที่แล้ว แต่ยังไม่เป็นที่จอดถาวรจอดชั่วคราวก่อน แป๊บหนึ่ง บรรยากาศก็ดีมากค่ะพี่น้องตลาดกะลี่มีพร้อมของน้ำมีพร้อม อันนี้ที่พระประแดง ไฟ ไฟ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ไฟ ไฟ เปิดไฟเฮ็ดหยังอะ บ่แล้วง่ายเนาะ <laughs> ยังบ่ได้ที่หรอกพี่น้อง ต้องรออีกสักครู่ แม่น จารย์นักดนตรี มาครบทั้งสี่บัสเรียบร้อย พ่อใหญ่รัฐ
เอาบอกให้ไปวิ่งแห่ไหนอ่ะ ไปแล้ว
ของกินของอยากหลายหลายพี่น้องเอ้ย บ่ทนแต่สิหาเงินซื้อกินเอา เลือกกินได้ตามสะดวก อ่ะ
เอาบ่ทันพอ 8 นาที
นั่ง พ่อใหญ่เอาโต จบคลิป ย่างข้างนี้คือเป็น
คุณยายใหม่แล้วว่าจังได๋เนี่ยพี่น้อง <laughs> เอา รอเบิ่งสถานการณ์ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกว่าเฮาสิได้ไปจอดไสอยู่ไสเนาะ ตอนนี้ทีมงานเฮามาฮอดนี่แหละครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ สวัสดีครับ